คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณชินวัตรกับคดีตากใบ โศกนาฏกรรมตากใบที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทย ที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณเคยเปิดปากในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อครั้งยังเป็นนักโทษหนีคดี ในรายการ Care Talk X Care Clubhouse เนื่องในวาระครบรอบ สิบแปด ปี เหตุการณ์ตากใบ โดยกล่าวหาลอยๆว่าทหารวางแผนจะล้มผมตั้งแต่วันนั้น ทักษิณชินวัตรในนามโทนี่วูดซัมยังพูดในรายการนี้แบบเอาดีใส่ตัวว่า เหตุการณ์ที่เอาคนไปซ้อนกัน เป็นเรื่องที่สั่งการโดยทหาร และพาคนเหล่านี้ไปค่ายทหาร พอรู้อีกที คือมีการตายเกิดขึ้น ผมจึงถามว่าทำไมถึงมีคนตายล่ะ มันจบไปแล้วที่นั่น ทำไมต้องตายกันอีกเยอะแยะ ปรากฏว่าลำเลียงผู้ต้องหา ซึ่งอ่อนล้าจากการอดอาหารมาทั้งวัน เพราะเขาถือศีลอด โทนี่วูดซัมกล่าวต่อแบบใส่ชั่วให้คนอื่นอีกว่า และแทนที่จะเอาไปไว้บนรถบรรทุกดีๆ กลับเอาคนไปซ้อนกัน ซึ่งผมคิดว่ามนุษย์ทั่วไปไม่น่าจะคิดได้อย่างนั้น ทำให้คนขาดอากาศหายใจ มีทั้งผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ผมมารับรู้รายงานที่หลัง ผมก็เสียใจว่าทำไมมันซื่อบื้อกันขนาดนี้ ผมเป็นคนเกลียดคนโง่อยู่แล้ว พอทำอะไรพวกนี้ก็ด่าผม ผมก็ถูกเกลียดถูกโกรธจากชาวมุสลิมที่นั่น อย่างไรก็ตาม หากค้นหาความจริงจากที่ทักษิณชินวัตรพูดในรายการดังกล่าว ก็จะพบว่าถ้าทหารวางแผนจะล้มดังที่ทักษิณพูด ทำไมพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี ซึ่งเป็นคนเชียงใหม่ และเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับทักษิณในฐานะแม่ทัพภาคสี่ในขณะนั้น อีกทั้งยังเป็นแม่ทัพภาคสี่ที่ทักษิณเป็นคนวางตัว และทักษิณก็อยู่กับพลเอกพิสารที่จังหวัดนราธิวาสในวันเกิดเหตุการณ์ด้วย จึงปล่อยให้สถานการณ์บานปลายจนเกิดการเสียชีวิตบนรถ เพราะขาดอากาศหายใจถึง เจ็ดสิบแปด ศพ จากที่เสียชีวิตทั้งหมด แปดสิบห้า ศพ และอีกประการหนึ่ง ถ้าทหารวางแผนจะล้มจริง พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี ซึ่งเป็นแม่ทัพภาคสี่ขณะนั้น ก็ต้องมีส่วนรู้เห็นด้วย เพราะเป็นผู้มีอำนาจเต็มในการควบคุมสถานการณ์วันนั้น แต่ทำไมจึงแปรพรรคมาอยู่กับทักษิณชินวัตร และเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ที่เพิ่งจะลาออกจากการเป็นสมาชิก เพื่อตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ให้ลุกลามไปถึงพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีเท่านั้น ที่เป็นเพื่อนของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร แม้แต่พลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชร หนึ่งในเจ็ดจำเลยคดีตากใบที่หลบหนีเช่นกัน ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า ผบ.พลรห้า ในเวลานั้น ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบหรือตทสิบของทักษิณด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อพลิกแฟ้มผลการสอบสวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบข้อมูลกรณีตากใบ ที่มีนายพิเชษฐ์สุนทรพิพิธ อดีตผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาเป็นประธานซึ่งได้รับการแต่งตั้งโดยรัฐบาลทักษิณชินวัตรหลังเกิดเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ระบุว่า ผู้ที่มีส่วนต้องรับผิดเนื่องจากบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่จนเกิดโศกนาฏกรรมตากใบคือนายทหารสามนายคนแรกพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรียศในขณะนั้นซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ไม่ได้ควบคุมดูแลการดำเนินการให้ลุล่วง คนที่สองพลโทสินชัยนุชสถิตรองแม่ทัพภาคที่สี่ในขณะนั้น ที่ไม่ไหวตัวให้ทันเมื่อพบผู้เสียชีวิตขาดอากาศหายใจบนรถโดยไม่ได้สั่งการให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงการลำเลียงคนให้ดีขึ้น และคนที่สามพลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชรยศในขณะนั้นในฐานะผบ.พลรห้าที่รับหน้าที่สลายการชุมนุมและการลำเลียงคนก็ไม่ได้ดูแลให้ลุล่วงเช่นกัน ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงของคณะกรรมการอิสระชุดนี้ยังระบุด้วยว่าการลำเลียงผู้ถูกจับกุมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนโดยมัดมือไขว้หลังและจับนอนคว่ำหน้าซ้อนกันบนรถบรรทุกทั้งหมด ยี่สิบหก คันนั้น ขบวนแรกออกเดินทางจากอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึงค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ขบวนที่สองออกเดินทาง สิบเก้านาฬิกาถึงจุดมุ่งหมายคือค่ายอิงคยุทธบริหารเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทั้งนี้ยังมีบางคันที่เวลาไม่แน่ชัด ออกเดินทางเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยถึงค่ายอิงคยุทธบริหารเวลาตีสองของอีกวันหนึ่ง เรื่องการขนย้ายผู้ถูกจับกุมนี้มีข้อสังเกตจากผู้คนทั่วไป ตั้งแต่หลังเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า ระยะทางจากอำเภอตากใบถึงค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ทำไมใช้เวลาเดินทางนานถึง สามถึงห้า ชั่วโมง นอกจากนี้ในระหว่างเดินทางผลการสอบสวนของคณะกรรมการอิสระยังระบุด้วยว่าเมื่อผู้ถูกควบคุมตัวบนรถร้องขอความช่วยเหลือหรือส่งเสียง จะถูกทำร้ายร่างกายจากการตีด้วยพานทาบปืนหรือไม้กระบองหรือเตะหรือเหยียบ สำหรับผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบแปด ศพ จากผลการสอบสวนของคณะกรรมการอิสระพบว่า สามสิบสาม ศพขาดอากาศหายใจและถูกกดทับบริเวณหน้าอก สี่ ศพขาดอากาศหายใจจากการกดทับที่หน้าอก และมีบาดแผลถูกกระแทกด้วยของแข็งแต่ไม่รุนแรง สิบ ศพขาดอากาศหายใจจากการกดทับที่หน้าอกมีอาการชักเพราะการเสียสมดุลของสารในเลือดและบางรายโดนของแข็งและ สามสิบเอ็ด ศพขาดอากาศหายใจ จากข้อสรุปของคณะกรรมการอิสระเห็นว่าความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ของนายทหารทั้งสามคนนั้น ประการแรก เริ่มจากการวางแผนที่ผิด เนื่องด้วยจำนวนรถบรรทุกไม่พอ เพราะการวางแผนจะจับกุมแกนนำแค่ สามสิบถึงสี่สิบ คน แต่กลับไปจับกุมผู้ชุมนุมกว่าพันคน ทำให้จำนวนรถไม่เพียงพอต่อการบรรทุก ประการที่สอง เรื่องการให้นอนทับซ้อนจนมีการเสียชีวิต คณะกรรมการอิสระเห็นว่าผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องขาดการใช้วิจารณญาณ ละเลย ไม่ดูแลการลำเลียงและเคลื่อนย้าย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยที่ขาดประสบการณ์ ซึ่งอาจไม่เคยคาดมาก่อนว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้มีการเสียชีวิต และประการที่สำคัญ คณะกรรมการอิสระเห็นว่าผู้ที่รับผิดชอบในการสลายการชุมนุม การควบคุมตัว และลำเลียงขึ้นรถ คือพลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชร ผบ.พลรห้า ที่ได้รับมอบหมายจากแม่ทัพภาคสี่ แต่พลตรีเฉลิมชัยไม่ได้อยู่ควบคุมการดำเนินการทั้งหมดให้ลุล่วง เพราะออกเดินทางไปพบนายกรัฐมนตรี คือทักษิณชินวัตรที่จังหวัดนราธิวาส โดยไม่มีเหตุผลและความจำเป็น ถือว่าปฏิบัติหน้าที่บกพร่อง ไม่ครบถ้วนตามที่ได้รับมอบหมาย สุดท้ายแล้ว ถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคดีจะหมดอายุความ หากตำรวจยังจับตัวจำเลยในคดีนี้ทั้งเจ็ดคน ที่รวมถึงพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี และพลเอกเฉลิมชัยวิรุณเพชร มามอบตัวต่อศาลไม่ได้ ก็ถือว่าอวสานคดีตากใบ รุ่งเรืองปรีชากุล